ดิ
เป็นอะไรวะเขาไหลเสีย
มันบ่เกิด สงสัยมันบ่อยากเกิด
ย่างหมูครับ
อย่าบอกอย่าบอก
หมูไม่ได้อีก
กำลังสิมักอบโอ่งครับ
เขา ไหลสดเขาไหลสด
กำลังสิมักอบโอ่ง
หมูตัว หมูมันขึ้นนี่เว้ยหมูตัวมันขึ้นของ
เขาไหลสด
ซื้อแล้วไม่กินไงอ่ะ
เอาเงินเสียเงิน300มั้งหั่น โอ้หมูตัวบ้านมึง กิน
อืม
กินวัด เอาเย่
มันเรากินบ่เบิดมัน จงไว้ หลายแฮะ
มันหลายโพด
ตัวมึงซื้อมาตัวละบาท
กำลังตำเครื่องครับ เครื่องเทศครับ
คนไหลคนไหล
มีอันเม็ดผักชีครับ แล้วก็พริกไทยครับแล้วก็กระเทียมนะครับ
ใช่นี่บ่
บักเอ้
ได้เมียอะไร
ขาแต่อัน
ปุ๊บปุ๊บ
หากผักชี
มึงเป็นเสียมึงได้กระเป๋ายัง
เนี่ยอะไร
มึงกระเป๋าอะไรหรอ
ได้แล้วนะครับ
อ่ะ ในมึงได้กระเป๋ายัง
อย่าบอกสวนกล่องอะไร
อีหยังมาถาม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 หยังถามหยัง
ได้กระเป๋ามึงเป็นเสียหรอ
มีแล้ว กระเป๋าใบหลังแบบไง
มันมีกูจะขายให้ว่าตัวนั้น
โอ้
เอาใส่เลย
มีแล้วแบบดี
ยืม
เทใส่เลยนะครับ
กระเป๋าเดินทางล่ะคือกัน
หาถุงมัดปูเลย
เอาใส่ถ้วยดีกว่าบ่ แล้วก็ปรุงเนาะ
ยางเกาะอยู่นี่
กระปรุงในถั่วเลยดิ มันจัง เข้ากัน หนังกับ ซี่โครง
เอาก่อนผู้เฒ่า
บ่ กับสันหลัง
ที่วันนี้
ลิ้นยังอยู่ตัว
ได้บ่
พวงนุ่มก็มี
อิหยัง
ที่หรอ
บ่
บัว
ที่ก่อน
โอ้
กินหู
เอ้ยมาละ
นี่บอก
หูอยากกินก้อนหมูเลยเมื่อคืน
นี่ มาเอามาผู้เฒ่า
ตัวนี้ มักก่อนครับ
ผู้เฒ่าบ่เอาแม่เด็กหน่อยสิเอาด้วยกัน
นี่เราบ่ได้เอามาม่วนน้ำหมูเลยบ่
ไอ้หนุ่ยเบิ่ง
อืม
สวัสดี
เอ้ยโดนเรา
นี่นะครับ
ถึงเมื่อ เอ้ยโดน
เดี๋ยวหมักก่อนนะครับ
ไอ้นี่มันเป็นขายอยู่
ป้าเมียอยู่ ไป พ่อนั่นกูที่เพื่อนมา
ซอสนะครับ
เอ้ยกูถามมึง
ใส่ลงไปเลยนะครับ เบิ่งหมูก็ประมาณสัก
ห่วย
2 ช้อน
ยังมาบาด
หางานมากัน
คุณแม่คะ
2 ช้อนครับ
มือนี่นะต้นหนีบหน่องหน่องหน่องจำได้อยู่ นี่มันหนีบหน่องจำได้บ่
2 ช้อน แล้วก็ นี่ครับซีอิ๊วขาวนะครับ
เมียว่าป้าหรอก
เอ้า
บอกเมียป้าเขาบอก
ตายหาแล้ว
ว่ามันหนีบมืออีกเด้
โอ้ยแก้วออกหมด
มึงเรื่องคุ้มกูสื่อหมูแล้วนี่มันวะ
มันคือเฮ็ดมาแนวนี้วะ
ทางลงรถ เฮ็ดนี่รถ
เออ
เดี๋ยว
เออวะ
เก็บก้อนก่อน
เออ ที่หันคุ้มมันกูสื่อหมูกูยางนี้ส่วนตัว
นี่ครับสองส่วนด้วยกัน
บ่มีเงินเนาะ ไม่จะซื้อจ้ะ
สิเป็นน้ำได้ป่ะ อ่ะ เนาะ
แบบห้อมบ่นี่
หอมเหนียวซีอิ๊วขาว ขาดบ่ได้ครับ วิธีการหมักของ
ร้านหนึ่ง
ทำไป ที่มือเสียที่ได้ ไฟ
ทำว่า
ทหาร
อีพอเป็นเนี่ย
โอ้
จะนี่ได้อยู่
1,200
ตัวนี้ก็สองส่วนครับ
45 เนี่ย ลอง5,200คือว่าลองหา1,300ป่ะ
หัวกระดาษน้ำเนาะ
อย่างละสองส่วน
แล้วก็ท่อ
พอ ซื้อหันหรือเปล่า
เนี่ย
ก็ว่าลองหา1,300มันอยู่ห่างกันอยู่เนี่ย2,000เลย
รสดีก็ประมาณ
บ่
ตัวไหนมันอยู่เอหน้าเดืออยู่หน้าพอดีกันบ่
อืม
ส่วนหนึ่ง
เห็นไหม
ก็อยู่สงขลา
ส่วนหนึ่งครับ
เอ้า
ก็บอก
เอา
น้ำตาลนำ
อืม
ฝึกอยู่หั่นแม่นบ่
มันขึ้นกูไป
เจ้าให้ไปฝึกอยู่หั่นพี่ที่เอ็นบ่
ได้ปะ
ยังจะว่ายังฝึกอยู่หั่นซั่นบ่ใช่บ่
หนึ่งช้อนครับ
เกลือทุนบึก
อืมหมายถึงว่าพี่ที่ฝึกอยู่หั่นบ่
ไปขี่อยู่ล่ะ
กูอยู่หัน กูก็เสียกันหัน
โอ้ยปีจะอยู่หัน
คนเลยป่ะ
ปีไหนล่ะ
แบบหอม
ปี45กูไปปีห้า
โอ้บ่ได้เอาน้ำผึ้งในตู้เย็นมาเนาะเนาะ
ปี 54
อืม
สิหอมกว่ากันเด้ครับ
เอ้ย พวก โพซ้อนขายวะเนี่ย บ่ทัน
อืม
อยู่กิน เมื่อลงไปเสียบ
อืมเขาสิลงไปหยังเขายังงานอยู่
นั่นเลย
อยู่บ้านเฮานี่นะ
คนเลยนะครับ
โอ้มองอยู่มองไหน
เดี๋ยวไม่ใช่
อืม
หอมบ่
อืม
ช่วยหน่อยมัน
ครับมาหมักหมูบัด
งั้นก็
โอ้ไฟต่อทางไฟอย่างเงี้ย
วิธีปรุงของ
ไฟทางไฟทอดสอง
พอดีเลย
มองเลยมองว่า
โอ้ผมไม่รู้หาเลย
มาแจ้งเลยป่ะ
เออ
คนไหลอยู่
มันปิดอัน
พี่แสง
ส่งเสร็จมากูผ่านกดได้มั้ย
ลงเลยครับมาลงเลย
มาที่ได้ขาดที่มาเดินรถจำยังไง
เอาเตี๋ยไม่กินก็น่า
เออมาเนี่ย
อืม
ขึ้นมาสิไปเลยแต่ว่าบ่ไป
บ่
เอินมาสิ
ลบหัวเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวยังไงวะ เกี่ยววะเนี่ย ไปเลยจ้ะ ทันที
ไปหาเที่ยวมันต้อง
โอ้ เออนั่นลุงมาให้
โอ้เหี่ยแตก
คันเลย โอ้แพง
เอาถุงบ่
เอาโลดมือนี่เอาถุงยังไง
มือเลยเนาะ ขันนะครับ
ขนาดเสียบเขายัง บ่ได้ใส่ถุงเด้อเนาะ เออนี่แหละถุงตัวนี้เอา กระถุงขาว
เขาปก
หอมไหม
ท่าเลยครับ ผู้ใดสูตรหมูหันน่ะบุก
บ่
กูเบิ่งมาใหม่ เขาหันเขาเอาน้ำมันทาตัว
ก็คือจังบักบาดติบ่ะ เนาะ บาดว่า
หนังจังกรอบ
เออ
ตัวหนึ่งแล้วซ้ำนี่มัน กินเก่งคือกันเว้ย
แบ่งหลายส่วน แบ่งให้ไปบ่เนี่ย
เบิ่งอยากเบิ่งลุงเฮ็ด อยากเบิ่ง คน อยากเบิ่ง
โอเคครับเหลือรอให้ไฟติด
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแล้ว
เอาลงเตาเลย
ใส่เลยเท่านั้นแหล้ว ลงเตา
เอายังหามวะ
เออมันบ่มีของ
เอาผ้าเอาผ้าเอาผ้า
เดี๋ยวล้างมือ
บ่คือจังเราเห็นไปเกี่ยวมันอยู่หน้า
เนี่ย เก่าตัวนี้ มาบ่ล่ะ
เบิ่งเบิ่ง
บ่ได้ยกโดนบ่ยกบ่ขึ้นเลย
รถดินมือเส
ฮะ
รถดินมือเส
ขายถิ่มบ่เด้อ
คันใหญ่เด้
มา
ขายบ่เด้อ
หมดได้แต่เลย
หมดที่ไหน
นี่ดิ
บ่เอายาวเนี่ย
โอ้อย่าดีเว้ย โอ้ ใส่หมด โอ้เป็นตาหอนแต่ว่าน่าสมพอเด้อมันสุกเนาะ
มันก็สุกกันแล้ววะ วันนี้เราต้องปาด ให้มันลิ่นเตา
เบิ่ง มันดิ้นดาดมันกันเลย
เลือ
แกงได้เลยมันคือ
วุ้นหนึ่งมาแล้ว
แบบสูงเว้ย แต่ว่าตี จะตีกันข้อ <laughs> นอกแถนเอา แชทชาวแดดชาวว่าสิ
ลัชชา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  แต่ละแต่ละ แต่หัวเลยคือเนี่ยลองเฮงเข้าไปเฮงจับไม่ยืนที่แบบ นั่งตอนไหนนั่งลอง
อืม
บ่ไหนไปยืน
ก็ไปตีคอแห้ง
มือยืนสิ
สั่นไปเบิดตัวเลย
ไปได้เป็นท่าไหนเป็นหมอลำเนาะเขาบ่
อืม
ให้ลองกุหลาบแดงเนี่ยบัดนี้
บ่
เดือดๆเอาแบบดนตรีหมอลำเลยนะ
เออ
อุ้ยไม่ได้ไปดอกวันนี้มาสั่นลองบ่ท่านมาสั่น
หนัง เอาหนังก่อนเนาะ
อืม
เอ๊ะ สาวส่งมาหาหน่อย
ฮะ
สาวส่งไปเซ็นมาหาหน่อย
ผมมีผู้สาวเด้อ
ดังปิ้งนี่แม่นี่แม่
มันเฟซกลุ่ม เขาสิมีอหย่างเขาตัดสรุปแล้ว
อืม ปงเลย
ว้าวพี่
เขาโป้งอะไรที่นี่นั่นเขาจะไปออกรู้ไหม
อืม
บอกอีบอกว่า
เออ
มีอะไรกัน
โอ้หอมแม่ อืมโอ้พวงหนุ่มตึง
มันต้องให้ ใช้พวงนมมันเป็นอะไร
นี่แหละ
นี่มันว่าเขาเอิ้นพวงนม
อืม
มันก็สิ
มองอยู่ใต้ท้องหนุ่ม
เป็นนมมันนี่แหละตัว
นั่นเลยหนุ่มอืม
นี่นี่นี่
เป็นหัวนมมันเลย พวงนมมันเลย
อู้คนอย่างนี้
ฟ้าใช่ปะ
อู้คนกับบ่เกี่ย
ฟ้าปิดปลาแดก
ผู้ใดเป็นคนพูด
นี่ดิมันจูดอีกยังบ่เกี่ยงอยู่ขนาดจูด
อืม
ไผเป็นคนแทงไงหรอลูกไผแทง
บ่อะไรเที่ยงเลยตีเอา
ขอยัดทางเลย
ตีเอาบ่
นี่เด็กกระแทงอยู่
เบิดขวดนี่ไอเอ็มเท่านี้ประมาณเนาะบักเนาะ
ไอ้พวกขวคนละบ่
อืม
ให้แล้วพ่อครัว
จัดแล้วจัดแล้ว
จัดแล้วพ่อครัวให้แล้ว
โอ้เด็กเด็กเด็กแม่นความรวยเด็กทักมา
เนาะ
ทางตาใช่ป่ะทางตากินอย่างนี้ซื้อ มานำ
มึงเสียบ่ล่ะ เออ ของตำมันไหม ตำเลยไหมเสียบ่มึง
ใบทั่วนี่
เออ
มันก็สิแซ่บจ้ะ ผู้มัก ผู้บ่มักก็บ่แซ่บ อ้อ ลุงเฮ็ดหมู
เบอร์นี้ไม่มีโอ้มีหลายเดียว
ลุงปิ้งหมูให้กินน่ะ นิดหน่อยกินอยู่บ่ ลุงปิ้งหมูให้กิน
เอ้ยมันสิหอมเลยเนาะบัด
อืม
จ้างแซ่บๆเอาให้พ่อใหญ่ไก่กิน
มา กาวขอดกับพ่อดีกับเลยดิ
บ้านนี่ในปลาบ่บ้านน่ะ ไปอยู่บ่บ้าน
ลิ้นบ่
บ่เด้อ
ลิ้นแกล่ะ
โอ้มันหอนอยู่ด้วยเนาะห่วยหางเต็มเลย
ฮ้อนอยู่เด้อ
หมูอบโอ่ง
มาคือกัน
ยังก่อ
มาคือกันสาวกูคือกัน
ฮะ
ตัวพ่อ
ยังก่อ
หอมเนาะ
กับผู้สาวเพิ่นมาคือกันว่า
บ่หลายเนาะโอ้หนาเขาอบเต็มหมู่บ้านเลย
เนาะ
อุ้ยแบบ
คือ แบบนี้ดิซิมไปพร้อม
แบบหอมเลย
ไปจังไหนวะย่างอย่างเดียว
นี่ กลับมาเด้อ กลับมา
ไปวันนี้ไปกับเนี่ยหมด
เฮ้ยงานไป
เนี่ยหมอไม่มาเนี่ยหมดครับ
โอ้ยมันก็เป็นตาไปได้อยู่เด้อเนี่ยมันเมื่อ
มันบ่เมาเลย
อืม
กิน
บ่ค่อยกินเนาะ เฮามันเหล้าขาวดิ เขาเหล้าสี
ข่อยแต่ว่าข่อยกินเหล้าฮอดตีหนึ่งตีสองข่อยก็เฮ็ดงานได้อยู่แต่ว่า ไปเกินตีสี่ตีห้านี่คือ สวัสดีคนดู100,000 คนนะครับกดไลค์กดแชร์แจกทองครับ
100,000ก่อน
หลังหน้า
ไปเลยละ
เอาดิบ่
อืม อืม
จำหนึ่ง
ฟ้ามัน อยู่
เช็คนาทีนี่
บ่โดนกระสุก
เนาะ คันบางๆเนี่ยนี่ข้าวเดียว
โอเค มีเงี้ยสอน
ให้ดอกสิบ่ลงจับเต่า
อืม
บ่มีหรอก
โอ้หอมอย่างเครื่องหมักหยังหอม
เอาหัวมาวะเอาหัวอีก เรื่องหัวอยู่เลย
บ่
ใส่กันนี่
เนี่ย
เดี๋ยวจังเอามาอีก
ก็ทำใจ
คุณพ่อจ๋าผู้น้อยนี้
หมูอบโอ่งครับ ถ้าเบิ่งตอนมันสิสุกเป็นตาแซ่บบ่ กับบรรยากาศยามเย็นครับ
เบิ่งเดี๋ยวกลับไปสิไปบอกให้แม่เฮ็ดแนวนี้จักอัน บอกอ้ายนะ แม่สิกลับไปบอกย่าเฮ็ดแนวนี้เด้อย่าว่าซั่นเอ้ยยาย
อันทหารครับ
เฮ็ดแนวนี้เด้อยายมันจัง
ยศดอยเอก
แซ่บ
ปรุงเบิ่งวิธีน้ำจิ้ม
ไป
จะมีมวนแห่งกันนี้ ไปเต้ไปเต้ไปกับบริหาร
เอามาเบิ่งน้ำจิ้มแจ่วครับ กินกับหมู
ไม่มีหรอกไปเบิ่งลูกเบิ่งมันกัน
ตัวนี้มันอัน ข้าวคั่วพริก
อืม
เอาลงกันเลยวะ
อืม
เอาคือหลาย
เฮ้ย
อืม
บ่ได้กินแล้วก็ติดตัวย
ตัวเอา
จิ้มแจ่วครับ
ตุ้ยอะไรวะ
คุยนะ
เออคุยกันมาคุยนี่มันตุ้ย วัดตุ้ย
รู้จักคำว่าตุ้ยไหม
ไม่รู้จักเลยแต่คุยวัดตุ้ย
วัดตุ้ย
อะไรวัดตัว
ตุ้ยคืออะไร
วัดตุ้ยนั่นนะ
คุยคุย
วัดตุ้ยนั่นนี่นะ ไปไป
นี่ครับ
ไปเบิดเว้ย
โอ้ยเดี๋ยวหมูไก่สุกมันจังเห็ดเดี๋ยวขวานสิอืด
เอาไว้เท่าก่อน
เออ